สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงนะคะ เช็คพลังงานของเดือนพฤศจิกายนนะคะ อ่า ก็คือราศีแรกเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ หมออ้างอิงเป็นแบบทางตะวันตกนะคะ ชาวราศีพิจิกได้แก่ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ประจำเดือนอ่าพฤศจิกายนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่สิบใบเป็นแบบภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะให้เนาะ แล้วก็จะเป็นแบบดวงความรักด้วยอ่าดวงความรักเราจะมาเช็คพลังงานภาพทั่วไปด้วยเนาะ จะเป็นแบบการงานการเงินจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอพลังงาน energy นะคะของชาวราศีพิจิกนะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ จะเกิดขึ้นอะไร จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะสำหรับเดือนอ่าพฤศจิกายนนะคะ อันนี้เป็นการแบบดูดวงทั่วไปนะ ว่าจะเกิดอะไรบ้าง จะดูเป็นแบบเซลติคอร์สนะคะสิบใบนะ แล้วก็เดี๋ยวหมอคลิป ก็คือในคลิปนี้จะมีดวงแบบเป็นความรักให้ด้วยนะ Energy ใบแรกนะ อ่า Hangman นะคะหนึ่งไม้เท้าแปดเหรียญ แล้วก็ไพ่แปดเหรียญนะคะ ต่อมา Death นะคะ ต่อมา Empress นะ ต่อมา King of Swords Energy ต่อมานะ Knight of Cups นะคะ Devil สิบดาบ Judgment นะคะ โอเค นะคะสิบใบเนาะราศีพิจิกนะคะ มีพลังงานของ The Hangman เนาะ เป็นพลังงานแบบว่าเหมือนแบบว่าเราทำอะไรไม่สามารถขยับเขยื้อนไปข้างหน้าเลยนะ ดวงทั่วไปเนาะ คือไม่เจ้าชะตาเนี่ยแบบว่ายังไงอะตัวตนของคุณคือไม่สามารถขยับเขยื้อนไปข้างหน้า เช่นการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนว่ามันจะตึงหยุดสถานการณ์หยุดอยู่กับที่อะมันเหมือนมีอะไรอะบล็อกคุณไว้นะนะมีอะไรแบบพอสคุณไว้อะให้มันสถานการณ์มันหยุดนิ่ง เหมือนการเฝ้ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ไม่ว่าการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่เนาะหรือว่าช่วงนี้สุขภาพอาจจะมีปัญหาได้เนาะระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยเนาะนะคะ ต่อมาเนาะสภาพแวดล้อมหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง เช่น เราอยากจะทำโปรเจกต์งานชิ้นใหม่นะคะ บางสิ่งบางอย่างเนาะสถานการณ์อะไรที่เป็นแบบแรกๆเริ่มเริ่มเนาะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะก็คือเป็นอ่า The Empress เนาะมีความสุขสบาย มีความสมสมบูรณ์พูนสุขเนาะเช่นนะคะมีรายได้นะคะ มีฐานะดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะไม่ได้ยากจนเนาะ เป็นคนที่เป็นบุคคลที่แบบว่ายังไงอะมีพร้อมทุกอย่างอะรูปสมบัติทรัพย์สมบัตินะคะสามารถทำงานหาเงินหรือว่านะคะมีรายรับรายจ่ายที่สมดุลนะคะกับตัวเองเนาะนะคะมีความกินดีอยู่ดีนั่นเองเนาะนะคะ ต่อมาเนาะ นะคะ อ่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์งานนะคะจะมีบุคคลที่มาคอยช่วยเหลือนะอาจจะเป็นนะคะ คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินทองลงทุนนะคะหรือว่านะคะลงทุนไปแล้วเนี่ยก็คือจะสามารถพัฒนาต่อยอดธุรกิจหุ้นส่วนหรืออะไรได้มีคนเข้ามาช่วยเหลือเนาะ King of Swords นะคะ แล้วก็นะคะ ส่วนพลังงานของอ่าสิ่งที่เราควรจะแก้ไขหรืออะไรนะคะก็คือเหมือนว่าเราก็คือเราอยากต้องการได้คนเราอาจจะเป็นคือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นภาพรวมของเดือนพฤศจิกายนเนาะอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จบไปในชีวิตเราอะนะคะเคยจบไปแล้วบางทีในอดีตเคยมันมีอยู่พร้อมสับสมบูรณ์เช่นการงานการเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยพอมาเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมันเหมือนมันมันเหมือนแบบว่าสิ่งนั้นอะมันได้จบมันได้หายไปเช่นมีใครบางคนเดินออกจากชีวิตคุณไปไหมนะคะแล้วก็เรายัง ยังแบบแอบรอคอยเฝ้ารอมีการผิดหวังหักหลังหรือว่าการทำงานอย่างเงี้ยนะคะ ระวังนะคะก็คือระวังคนที่จะเวลาเราเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่หรือทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมระวังคนแทงข้างหลังหักหลังรักสามเศร้าเราสามคนถ้าเกิดมีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็คือคุณอาจจะเจอคนที่ประเภทแบบเป็นคนเก่าๆเป็นคนในอดีตเป็นความรักครั้งเก่าก็ได้หรือว่าเราอะยังหยุดรอสถานการณ์เช่นสถานการณ์เราอยากได้ความสุขสบายความสุขสมบูรณ์ในอดีตในความรักครั้งเก่าอะไรได้นะคะทั้งหมดเลยเนาะงานก็อาจจะจับโปรเจกต์งานเก่าๆงานเดิมๆเอามาทำใหม่นะคะ เช่นงานอะไรที่เราเคยทำนะคะเช่นเกี่ยวกับเรื่องค้าขายเกี่ยวกับงานเก่าๆเช่นงานในอดีตที่เราเคยทำอ่ะที่เราเคยทำไปแล้วหรือว่าเราหยุดไว้หรือว่ารอดูสถานการณ์เนี่ยก็คือให้เราลุยหรือเราลงมือทำเลยนะคะไม่ต้องรอไม่ต้องรอสถานการณ์เนาะ ก็คือช่วงนี้ก็คือแบบว่ามันเหมือนมีการแบบเครียดคิดวิตกกังวลนะอืม บางทีมันเป็นอารมณ์หรือความรู้สึกของเราที่บางทีมันหยุดนิ่งมันไม่ขยับเขยื้อนไปไม่ว่างานเงินความรักหรือสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันจะไม่ค่อยดีหรือมีเรื่องเครียดนะคะมีเรื่องเครียดบางสิ่งบางอย่างคือถ้าเป็นความสัมพันธ์ความรักอะก็คือมันจะขึ้นมาชัดเจนเลยนะว่ามันเป็นเหมือนแบบเราหยุดนิ่งหรือรอคอยคนเก่าคนรักเก่าที่เคยเดินไปจากเราอะมันมีความคิด มันมีความคิดอยู่ตลอดเวลาเนาะบางทีมันก็เป็นโชคชะตาเนาะว่าให้คุณแบบนับหนึ่งใหม่ให้ให้ตัดจบสิ่งบางสิ่งบางอย่างไปหรือว่านะคะก็คือบางสิ่งบางอย่างมันก็จะไม่ได้อยู่กับเราคงทนถาวรเนาะ อันนี้ถ้าเป็นแบบอันนี้ก็คือเป็นไพ่แบบภาพรวมทั่วไปนะเดี๋ยวหมอจะดูเป็นแบบความรักให้อีกทีหนึ่งนะ โอเคอันนี้เป็นแบบภาพรวมนะคะเนาะการงานการเงินดูแบบเป็นแบบไปคร่าวๆแล้วกันนะ โอเคทีนี้เราจะมาดูเป็นแบบว่า อ่าความรักเนาะความสัมพันธ์ใจคุณใจเขาแนวโน้มในอนาคตนะ ชาวราศีพิจิกนะยี่สิบสองตุลาคมถึงยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะ เอาละค่ะนะคะขอพลังงาน energy นะ เราจะมาเปิดไพ่อย่างละหกใบนะ ดวงทั่วไปแล้วก็ดวงความรักเลยนะ เอาละค่ะ มาจ้ะ ความรักนะตอนนี้ความสัมพันธ์นะในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรกันมาบ้างคะชาวพิจิกนะชาวพิจิกยี่สิบสองตุลาคมนะคะ ว้าว มีพลังงานของไพ่สองถ้วยนะ Two of Cups นะ Justice นะ ต้องการความยุติธรรมอะในความรักความสัมพันธ์ The Death มีคนเดินจากคุณไปหกดาบนะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยสมบูรณ์พร้อมนะคะ อืม แสดงว่าการที่เรานะคะเหมือนว่าเราได้แต่งงานกับใครสักคนหนึ่งบางคนอาจจะมีทะเบียนสมรสนะคะบางคนอาจจะมีการหยุดสถานะเป็นการหย่าร้างนะ นะเป็นหยุดสถานะความอะไรอะความเป็นภรรยาเนาะ คือหยุดสถานะจากการที่เราเป็นแบบเป็นคนมีเจ้าของอะเป็นคนที่มีความรักความสัมพันธ์นะคะ เรียกเรียกความยุติธรรมกลับคืนมาให้ตัวเราเองบางทีเราคิดว่า ความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความสุขไหมมันเป็นความรักที่ดีงามหรือเปล่าบางคนก็คืออยากเดินหนีออกจากความสัมพันธ์นี้บางคนได้หย่าร้างแล้วบางคนได้จบสิ้นความสัมพันธ์ไปคนที่คบหาดูใจกันมาเนิ่นนานบางคนก็ตัดสินใจที่จะจบนะ บางคนก็มีพลังงานของจบความเป็นโสดก็ได้นะคะอาจจะได้แต่งงานอะไรแบบนี้นะคะ นะหรือนะคะบางคนนะคะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันควรจะจบดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมันเป็นความรักที่บางทีก็คิดว่าสุขนะคะต่อมาไม่นานมันก็เป็นกลายเป็นความทุกข์เนาะของชาวพิจิกนะคะในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ อืมเนาะมีคนเดินจากคุณไปอ่ะมีคนจบกันในความสัมพันธ์อะเนาะบางทีความ เขาเรียกยังไงอะ เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการหย่าร้างอะไรพวกนี้ทนายความนะคะมีผลมาในในในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้เนาะในเหตุการณ์ของเดือนพฤศจิกายนนะบางคนได้รับรู้ข่าวสารนะว่าคนที่เราคบคนที่เราคุยคนที่เรารักนะคะอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วอืมได้รับรู้ข่าวสารขึ้นมาบางคนก็เดินทาง ไปทำงาน คนที่เรารักเนาะเดินทาง ไปทำงานไกลอย่างเงี้ยก็ไปเจอคนอีกคนหนึ่งเนาะมันทำให้เป็นพลังงานของเหมือนว่าการต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างการจบสิ้นของบางสิ่งบางอย่างเนาะหรือนะคะบางคนก็อาจจะมีการกลับมาของบางคนเนาะเป็นความรักเก่าเป็นคนรักครั้งเก่าอะไรก็ได้เพื่อมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็ได้เนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าใจคุณเป็นอย่างไรคะเดือนพฤศจิกายนนะ เดือนพฤศจิกายนนะ ใจคุณไพ่สามไม้เท้านะ สามไม้เท้าอืมเนาะมีความรอคอย มีใครบางคนนะคะจับมือกับเราแล้วก็ไปมองหาคนอื่นเนาะนะคะเป็นความสุขเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอะ่ะเป็นความอดทนเป็นความวุ่นวายในจิตใจมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันคือมันมีปัญหามาอย่างยาวนานแล้วล่ะคือเดือนนี้มันเหมือนคุณได้ตัดสินใจจัดตัดจบไปเนาะความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบเราทุ่มเทอะทุ่มเทไปไม่ได้รับกลับคืนมาเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนความไม่ชัดเจนเป็นความหลอกลวงที่เขามีให้เรานะอะเนาะชาวพิจิกเนาะ ตอนนี้ใจคุณบอกคุณอยากตัดจบอ่ะมีการหย่าร้างมีการเลิกกันแน่นอนเนาะในเดือนพฤศจิกายนเป็นการตัดจบของคนบางคนออกไปจากชีวิตฉันต้องการความโสดอิสระแล้วล่ะเนาะใจคุณบอกแบบนี้ใช่ไหมคะชาวพิจิกนะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่านะคะใจเขาเป็นอย่างไรนะความรักความสัมพันธ์นะใจของเขานะคะ เขาคนนั้นของชาวพิจิกนะของเดือนพฤศจิกายนนะ โอเคนะคะใจเขา มันเหมือนความสัมพันธ์หยุดนิ่งอ่ะอืมเนาะ มีมีมีพลังงานของชาวราศีพิจิกชาวราศีตุลนะแล้วก็ชาวราศีมีนนะคะแล้วก็ชาวพฤษภกันมังกรนะคะบางคนชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นชาวมีนเขาอาจจะเป็นมีนหรือเป็นพฤษภอ่าหรือเป็นพฤษภกันมังกรก็ได้เนาะนะคะ ยังมีความรักอยู่ตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งอืม ตอนแรกใจเขาก็คือเหมือนมาเต็มอะมาเต็มร้อยอะอาจจะมีการช่วยเหลือกันด้าน การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์มันเหมือนหยุดนิ่งบางทีใครบางคนนะคะหรือตัวคุณแม้ได้รับรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วเนาะ นะบางคนก็อาจจะเจอกันทางเน็ตทางออนไลน์สื่อสารก็ได้เป็นการบอกว่านะคะความสัมพันธ์เรารับรู้ทางข่าวสารทาง Facebook ทางอะไรก็ได้เหมือนรับรู้อะไรกระทันหันแล้วเราแบบเราจับโป๊ะแตกได้เราจับโป๊ะได้ว่าเขามีคนใหม่หรือเขามีคนของเขาแล้วทำให้ความสัมพันธ์เราก็หยุดนิ่งไปเราไม่สนใจแล้วนะตอนนี้นะชาวพิจิกนะ โอเคนะคะแนวโน้มในอนาคตชาวพิจิกว่ายังไงคะ แนวโน้มในอนาคตนะ คลิปนี้นะคะก็คือเป็นพลังงานของคนที่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะถ้าความสัมพันธ์ที่ดีงามหรืออะไรอยู่แล้วก็ให้ข้ามไปนะคะนะคะเนาะ เพราะว่าหมอจะดูเป็นภาพเป็นพลังงานแบบภาพรวมนะคะมีคนเดินจากไปตัดสินใจจบนะคะอยู่เป็นโสดนะโดนหักหลังอะไรพวกนี้นะหรือว่าจับโป๊ะแตกนะ แนวโน้มในอนาคตชาวพิจิกเป็นยังไงคะเดือนพฤศจิกายนนะ อืมจริงด้วยอะนะคะคุณบอกคุณได้ตัดสินใจอะไรแล้วแหละคุณได้ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างและคุณตัดสินใจแล้วเนาะความพยายามการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือว่าการต้องต่อสู้ในอุปสรรคความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะมีคนบล็อกกันไปคุณบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะมันเป็นเพียงความฝันหรือเปล่าความฝันนะความฝันอืม มันเป็นภาพมโนที่เขาจินตนาการให้มามันจับต้องอะไรไม่ได้เลยนะเก้าเหรียญเนาะอยู่แบบเงาๆนะคะอืมอยู่แบบเงาๆนะคะเหมือนแบบเราก็ต้องดูแลตัวเองฉันรู้สึกเข้มแข็งขึ้นแล้วล่ะนะคะในเดือนนี้นะเดือนพฤศจิกายนนะคุณบอกว่านะคะฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไพ่เดอะซันว้าวนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะของชาวพิจิกอาจจะมีการแบบ ได้เริ่มต้นใหม่ได้ปลดล็อกชีวิตจิตวิญญาณอะไรแล้วแหละเนาะถึงแม้แต่มีคนเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งคุณอาจจะยังไม่พึงพอใจในบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้รับอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะหรือมีคนเข้ามาคุยคบกับคุณหลายคน มีคนเข้ามาคุยคบกับคุณหลายหลายคนนะนะคะบางทีเราก็ยังเลือกไม่ได้เนาะบางทีตัดจบความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆไปคนที่เราเคยรอคอยเราไม่รอแล้วเดือนนี้เราตัดสินใจเดินหน้าเนาะ move on นะชาวพิจิกนะคะบอกแบบนี้นะ โอเคนะคะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้าง ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรชาวพิจิกบ้างคะ อืมไพ่บอกว่านะคะคิดให้ดีนะคะระหว่างการสื่อสารทางออนไลน์ทางโซเชียลคุณคิดว่าหนึ่งคุณอยากจะตัดจบไหมสองคุณคิดว่าคุณจะอยู่เป็นโสดดีไหมหรือว่าสองคุณคิดว่าจะเลิกหรือจะไม่เลิกอ่านะคะแต่คุณคิดว่าความสัมพันธ์ที่มันมีสามอะคุณไม่เอามันเป็นความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อยใช่ปะชาวพิจิกเป็นอย่างนั้นไหมนะคะ ความรักที่ดีงามหรือการเป็นครอบครัวนะคะมันไม่ต้องเหนื่อยเนาะก็คือเอาง่ายๆแหละถ้าเกิดเขารักเรานะคะเขาก็จะไม่มีคนอื่นเนาะนะคะเป็นการรอคอยบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะใกล้เข้ามาถึงเนาะจากพิจิกนะคะอันนี้คือเป็นความรักนะนะคะ โอเคนะอันนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นพลังงานรวมๆเนาะของเดือนพฤศจิกายนนะนะคะ โอเคทีนี้เราจะมาดูกันว่านะคะ เราจะมาดูกันว่า เอ่อคนที่มีปัญหาเช่นคนรอคนรักเก่านะคะคนที่บล็อกกันไปคนที่จบกันไปมีแนวโน้มว่าเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวหมอจะเปิดไพ่ให้นะคะเป็นแบบภาพรวมคร่าวๆนะ ตอนนี้จะใช้ไพ่สำรับเดียวกันเลยนะ อ่าคนที่บล็อกกันไปคนที่รอคนรักเก่าอ่ะ คนที่บล็อกกันไปคนที่นิ่งเงียบกันไปนะคะว่าอย่างไรบ้างนะ คนที่บล็อกกันไปคนที่นิ่งเงียบกันไปนะคะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะในอดีตคุณเป็นอย่างไรนะ อืมคนที่บล็อกกันไปคนที่ไม่ได้ติดต่อแล้วแฟนเก่าอ่ะ โอเค ไพ่ใบแรกนะ มีความไม่พอใจอ่ะ มีความไม่พอใจเศร้าเสียใจสี่ถ้วยนะ อืมจะขึ้นพลังงานคล้ายๆเดิมเลยอะนะคะ คิดไม่ตกตองไม่ตกนะเจ็ดถ้วยนะคะ Queen of อ่า King of Wands นะคะสองสองดาบนะคะ Ace of Cup มันเหมือนเป็นการเฝ้ารอคอยอ่ะเออ อยากให้เขาติดต่อกลับมายังมีความรักอยู่ตรงนี้คุณยังรอคอยอ่ะบางทีคุณคุณฝันถึงเขาด้วยอ่ะนะตอนนี้ชาวพิจิกก็คือในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยตั้งใจทำงานและอยากโฟกัสทำงานแล้วเนาะอืมแต่ก็ยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะรอคอยคนเก่าอยากจะติดต่อกลับมาเนาะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบตอนนั้นอาจจะเป็นช้อยมีทางเลือกมีมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีความสัมพันธ์มากกว่า สองคนในความสัมพันธ์อะบางคนก็คนของคุณอาจจะคบใครหลายคนก็ได้มีความไม่พอใจน้อยใจเศร้าเสียใจหรือว่ามีคนเข้ามาหาชาวพิจิกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนที่รอคนรักเก่าคนที่เคยบล็อกกันไปแล้วแต่ชาวพิจิกก็ยังไม่สามารถเลือกใครได้เนาะยังยังบางคนก็อาจจะเปิดใจคบกับใครสักคนหนึ่งแล้วหรือว่ารู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งแล้วแต่ใจก็อยากจะไปไปข้างหน้าหรือคบคนใหม่อีกใจหนึ่งก็รอคนเก่าเนาะ นะคะโอเคทีนี้เรามาดูว่าใจคุณเป็นอย่างไรนะ Queen of Swords นะ อยากได้ความชัดเจนเออเนาะสำหรับคนที่ รอคนเก่านะ มีการรอคอยเหมือนเดิมแหละเนาะคนที่อยู่ห่างไกลคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลเดินเราเดินจากเขามาหรือเขาอาจจะเดินจากคุณไปก็ได้มีการอยากตัดใจเป็นความพยายามอย่างหนักหน่วงเนาะ แต่บางทีอารมณ์ความรู้สึกในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวพิจิกก็ยังรู้สึกเศร้าเสียใจกับการกระทำของใครบางคนที่ทำอะไรลับหลังเราหลอกลวงหักหลังผิดหวังรักสามเศร้าเราสามคนนะเป็นความสัมพันธ์สถานการณ์ที่คุณหยุดนิ่งอยู่เนาะบางคนอาจจะป่วยก็ได้เนาะชาวพิจิกช่วงนี้ดูแลสุขภาพนะโอเคทีนี้เรามาดูใจ ใจเขาคนนั้นนะ แฟนเก่าอะความรักเก่าความรักครั้งเก่านะคนรักเก่าคนที่รอคอยนะเป็นอย่างไรคนที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะใจเขาคนนั้นนะ Knight of Knight of Wands นะ อืมมีพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีพลังงานชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนมีพลังงานชาวธาตุน้ำนะคะอ่าพิจิก พิจิกมีนกรกฎนะเขาคนนั้นบอกมันมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะเออความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นไม่นานก็ได้คนรักเก่าคนความรักครั้งเก่านะถ้าถามว่าเขายังมองเห็นคุณค่าของคุณไหมเขาอยากติดต่อกลับมาไหมเขาอยาก action อะไรไหมก็ใช่นะ เขาอยากแต่เขายังไม่ได้ action อะไรนะคะเนาะคนความรักครั้งเก่าเนาะใจเขานะคะตอนนี้อาจจะแบบ เป็นคนที่อาจจะราศีพฤษ ราศีพฤษภก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่แตกต่างอายุวัฒนธรรมภาษาศาสนาเนาะบางทีก็บางคนก็อาจจะแบบ เขาอาจจะแบบเขาเรียกอะไรอะ ไปเกี่ยวข้องกับศาสนาประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้เนาะบางทีก็เขาอาจจะตัดสินใจนะคะ ใจเขาอะแบบ อาจจะตัดสินใจไปมีครอบครัวหรือไปทำงานทำงานหาเงินอะไรของเขาอะเนาะเกี่ยวกับชีวิตของเขาเนาะยังไม่ได้ทำอะไรเนาะ บางคนแฟนเก่าชาวพิจิกเนี่ยมีครอบครัวไปแล้วนะอืมทำอะไรที่มันถูกต้องตามกฎหมายไปแล้วอะเออทำทำอะไรที่มันถูกต้องตามประเพณีไปแล้วบางทีเขาอาจจะตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งไปแล้วก็ได้แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วเนาะความรักครั้งเก่าของชาวพิจิกนะ นะคะ โอเคทีนี้เรามาถามกันว่าแล้วเขาคิดถึงชาวพิจิกไหมอ่ะเขามีแฟนมีมีแฟนไปแล้วเนาะคนเก่าเนาะเขาคิดถึงไหมล่ะชาวพิจิกเนาะ เขาบอกว่ามันก็มีความคิดถึงเหมือนกันแหละแต่มันมีความรู้สึกเหมือนว่าอารมณ์ของยังมีอารมณ์ความโกรธความเกรี้ยวกราดอารมณ์โมโหอารมณ์ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะคิดถึงไหมนะคะเขาก็ไม่ทำอะไรหรอกเขาก็นิ่งอาจจะมีการแอบดูแอบสืบแอบส่องเนาะก็บอกว่านะคะมันเป็นความรู้สึกที่เขาเหมือนต้องโดดเดี่ยวเดียวดายเขาก็เลยยอมแพ้ในความรักความสัมพันธ์ก็ได้ที่เคยมีที่เคยคบกันเขาก็เลยเดินเดินออกไปเนาะนะคะ นะคะมีมีการแบบแอบดูแอบสืบแอบส่องเหมือนกันว่าเราเริ่มต้นกับใครไปหรือยังนะเนาะนะคะเขาก็ยังแบบเหมือนคิดถึงแหละคิดถึงแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะบางทีเขาอาจจะตัดสินใจแล้วว่าเขาก็มีคนของเขาไปแล้วไม่ควรจะยุ่งอะไรแบบนี้เนาะ โอเคแล้วแนวโน้มในอนาคตล่ะมีสิทธิ์ที่เขาจะทักมาคุยไหมอะไรไหมแบบนี้ไหมจะได้เป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ไหม มีสิทธิ์ไหม โอ้ อ้าว ไพ่หล่นกระจุยกระจายอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะ เขาจะทักมาไหมหรือว่าเขาแบบจะอยากมาเป็นเพื่อนเราไหม มีการอยากทักมาเออมีการอยากทักมาเนาะอยากเป็นเพื่อนนะแค่ความคิดนะแต่ก็ Tower แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ บางคนก็อาจจะแบบว่า คิดถึงหรือว่านะคะ คิดว่าเออคุณคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ที่ดีแล้วหรือว่าบางทีก็เยียวยาใจตัวเองกันแล้วหรือว่าเขาก็อยากให้คุณให้อภัยอะไรเงี้ยยังมีความรักมีความรู้สึกที่ดีงามแต่ ไพ่พลังงานขึ้นชัดเจนเลยว่า แฟนเก่าชาวพิจิกมีคนของเขาไปแล้วนะมีครอบครัวแล้วเนาะ บางทีเขาก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวตัวเขาเองแล้วแต่มันก็เหมือนมีการแบบอยากให้อภัยอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนเหมือนแบบเก็บไว้ในใจเนาะอะไรแบบนี้เนาะอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทักไม่ได้ทายอะไรมาเนาะ โอเคเนาะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ยังไงก็กด subscribe กดไลค์นะคะกดกระดิ่งกดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้ JP16 tarot Channel ด้วยนะวันนี้หมอแจนไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะชาวพิจิกนะขอให้โชคดีนะคะเดือนพฤศจิกายนนะ